สวัสดีครับชาว Uboncomputer ทุกคนครับ วันนี้ผมมีลำโพงมาแนะนำคุณผู้ชมครับผม นั่นก็คือตัว AULA N-189 Gaming Speaker นะครับผม ส่วนรายละเอียดข้างในหรือว่าสเปคต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงติดตามชมได้ครับ เอาละครับและนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าตัวลำโพงนะครับผม AULA N-189 Gaming Speaker นะครับผมเรามาดูสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวลำโพงตัวนี้กันเลยครับ โดยเจ้าตัวลำโพงนี้ครับก็จะมีดอกลำโพง 3 นิ้วให้มา 1 นะครับผม 2 นิ้วให้มาถึง 2 นะครับผมมี USB Power แล้วก็ Audio Jack 3.5 มิลลิเมตรด้วยนะครับลำโพง Full Range พร้อมเบสทุ้มลึกนะครับผมเหมาะสำหรับการฟังเพลง
She breaks the sky, flashing lights.
โดยเจ้าตัวลำโพงนี้นะครับมีน้ำหนักเบากระทัดรัด รองรับเอฟเฟกต์ RGB แล้วก็รองรับระบบ Plug and Play ด้วยนะครับผมและที่สำคัญรับประกันถึง 2 ปีครับ โอเคครับ และนั่นเป็นสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวลำโพง AULA Y นะครับผม N189 Gaming Speaker นะครับผม ต่อไปเราจะพาไปดูจุดเด่นหลักๆ ของเจ้าตัวลำโพงตัวนี้ว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ โดยจุดเด่นหลักๆของเจ้าตัวนี้ก็คือการปรับจูนได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นระดับเสียง 3 มิติ หรือว่าเป็นย่านสูงกลางต่ำหรือว่าเบสก็สามารถปรับจูนได้อย่างอิสระ และที่สำคัญยังรองรับระบบสเตอริโอด้วยครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของเจ้าตัวลำโพง AULA Y N189 Gaming Speaker นะครับผมบอกเลยว่าใครสนใจที่จะสั่งซื้อเนี่ยก็ราคาไม่แพงครับเพียง 650 บาทเท่านั้น โอเคครับสำหรับคนที่สนใจแล้วก็อยากได้เจ้าลำโพงตัวนี้นะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้บนร้านค้าออนไลน์ SHOPEE หรือว่า LAZADA นะครับผมของ Uboncomputer รวมถึงเว็บเพจแล้วก็ Website ของ Uboncomputer ด้วยครับ และนั่นก็คือทั้งหมดนะครับของการ review วันนี้ ใครมีข้อสงสัยสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยสำหรับการ review วันนี้พวกเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ